เอโยสวัสดีครับ ถ้าหากว่าพูดถึงการมีแฟนเนี่ย ผมเชื่อว่าใครๆก็คงอยากจะมีแฟนที่รักและซื่อสัตย์กับเราตลอดไปอย่างแน่นอนนะฮะ วันนี้ผมเลยจะมาเสนอนะครับ สิ่งมีชีวิตที่อยู่ใน mod Orespawn นะฮะ เออเขาเป็นคนนะฮะ ซึ่งนั่นก็คือ Girlfriend และ Boyfriend นั่นเองนะครับ แต่ก่อนจะไปดูผมก็ขอฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ Girlfriend และ Boyfriend นะครับเป็นม็อบที่เราสามารถเจอได้ทั่วโลก Minecraft เลยนะฮะ แถมเธอและเขาเนี่ยยังมี skin ที่หลากหลายแตกต่างกันออกไปด้วยนะฮะ และเราก็สามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยรักเราได้ โดยวิธีการก็คือถ้าหากว่าเป็น Girlfriend นะครับเราจะต้องนำดอกไม้เนี่ยไปให้เธอ และเธอก็จะหันมารักเรา และเมื่อเธอรักเราแล้วเนี่ยเธอก็จะตามเราไปสุดหล้าฟ้าเขียวเลย หรือถ้าหากว่าอยากให้เธอเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมาบ้างนะครับเราก็สามารถที่จะเอาอาวุธเนี่ยไปให้เธอได้ด้วย แต่ถ้าหากว่าอยากให้อยู่เฉยๆไม่ต้องเดินไปไหนนะฮะเราก็แค่เอาเพชรนะครับให้เธอถือเอาไว้แค่นั้นเอง และเมื่อเธอเป็นแฟนเราแล้วเนี่ยถ้าเราเดินไปไหนมาไหนเนี่ยแล้วไปเจอสาวคนอื่นๆหรือมีสาวคนอื่นๆมาใกล้เราเนี่ยเธอก็จะทำการโจมตีอย่างดุเดือดเลือดพล่านเลยนะฮะแต่ถ้าเราอยากให้เธอหยุดการกระทำนั้นซะเราก็มีแค่สองทางเลือกเท่านั้นนะครับโดยสองทางเลือกที่ว่าก็คือการให้ดอกไม้กับผู้หญิงที่เราเดินมาเจอเพื่อให้เธอเนี่ยกลายเป็นแฟนของเราอีกคนกับเดินหนีออกมาเพื่อให้แฟนเราเนี่ยเบี่ยงความสนใจมาที่เราแทน ในส่วนของ boyfriend ก็เช่นกันนะครับเขามีพฤติกรรมเดียวกันกับ girlfriend เป๊ะๆเลยนะฮะแต่ต่างกันตรงที่ว่า boyfriend เนี่ยจะต้องให้สเต็กแค่นั้นเองครับและในกรณีที่ girlfriend หรือ boyfriend เนี่ยไม่ได้ถืออาวุธเอาไว้ เขาจะโจมตีด้วยรองเท้าหรือว่าจอยเกมนะฮะ โดยจอยเกมเนี่ยก็จะเป็นของ boyfriend และรองเท้าเป็นของ girlfriend ถ้าหากว่าพวกเขาตายพวกเขาก็จะ drop สองอย่างนี้แหละฮะ สุดท้ายนะครับเราก็สามารถที่จะหาทั้งคู่นะครับจากกบได้ด้วย โดยวิธีการก็คือหากบจาก mod นี้นะฮะ แล้วก็ทำการคลิกขวาใส่กบตัวนั้น กบตัวนั้นนะฮะก็จะกลายเป็น boyfriend หรือ girlfriend ทันทีเลย โดยมันก็จะสุ่มให้เรานั่นเอง ว่าเราเนี่ยจะได้ใครมา ซึ่งผมคิดว่าตรงเนี้ยน่าจะมี reference มาจากการจูบกบเพื่อหาเจ้าชายกบนั่นเองนะฮะ แต่แค่อันนี้มันมีทั้งเจ้าชายกบและเจ้าหญิงกบเลย สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ไว้เจอกันครับ